ปางทำมาหลายอย่างมากๆแล้วนะคะ คือเรียกได้ว่าทำเกือบทุกอย่างที่ Master Dream เลย ส่วนวันนี้นะคะปางก็จะมาฝังสีขอบตานะคะ เหมือนแต่งหน้าอยู่เลยอะเป๊ะมากชอบมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะปรางนะคะปรางทำมาหลายอย่างมากๆแล้วนะคะ คือเรียกได้ว่าทำเกือบทุกอย่างที่ Master Dream เลย เริ่มตั้งแต่สักตอผมนะคะ คือปรางเป็นคนผมบางใช่ไหม แล้วพอได้มาสักตอผมมันก็ทำให้ผมดูหนามากยิ่งขึ้น อันนี้ก็คือชอบปลื้มมาก แล้วก็จะมี คิ้วสีฝุ่นนะคะ จริงๆคิ้วสีฝุ่นเนี่ยทำหลายรอบแล้วนะ ชอบเหมือนกันเพราะว่าตื่นมาออกจากบ้านได้เลยสวยเลย แล้วก็สักปากนะคะ ก็ชอบเหมือนกัน เพราะว่าออกจากบ้านสวยเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็มันทำให้ประหยัดเวลาในการใช้ชีวิตประจำวันมากยิ่งขึ้น แล้วก็ที่ทำบ่อยๆนะคะ ก็จะมีลิปขนคิ้วขนตานะคะ รวมไปถึงการต่อขนตาด้วย ทุกอย่างก็คือชอบหมด เพราะว่าเป็นคนที่แบบขี้เกียจเนาะแบบว่าอยากตื่นแล้วก็สวยออกจากบ้านได้เลย ก็คือมาที่ Master Dream นะคะ ก็คือสวยครบจบตื่นมาสวยผู้ชายไม่งง ส่วนวันนี้นะคะ ปรางก็จะมาฝังสีขอบตานะคะ คืออันนี้อยากทำมานานมากๆแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าทำเสร็จแล้วจะเป็นยังไงตามเลยค่ะ
สีมันจะอ่อนๆหน่อยแหละเพราะว่าเราใช้สีออร์แกนิกเนาะมันก็เลยแบบไม่ได้แน่นมากแล้วเดี๋ยวครั้งที่สองอะถึงจะแบบดูดำขึ้น เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บเลยค่ะ
ดี
ชอบค่ะ เหมือนแต่งหน้าอยู่เลยอะ
ใช่ไหมมันก็จะแบบเป็นเส้นเล็กๆเนาะชิดโคนขนตา คือที่ร้านเราก็จะเน้นทำเป็นแบบธรรมชาตินะคะให้แบบว่าเส้นเล็กๆชิดโคนขนตาเหมือนมีขนตาหนาขึ้นเยอะขึ้นแต่จะไม่แบบเน้นเหมือนการกรีดอายไลเนอร์ให้มันดูเหมือนแบบแต่งหน้าตลอดเวลาขนาดนั้นนะคะแต่ว่าถ้าชอบเส้นใหญ่ๆจริงๆอ่ะก็สามารถทำได้
ค่ะ ได้เหมือนกัน
ใช่ ถ้าแบบว่าคนที่ชอบแบบแต่งหน้าเยอะๆอะไรเงี้ยอาจจะแบบ request ให้เส้นหนาขึ้นนิดนึงได้ แล้วโดยส่วนมากแล้วครั้งแรกเนี่ยเราจะเอาให้เป็นแบบเส้นเล็กๆก่อนแต่พอแบบรอบต่อๆไปอะไรเงี้ยก็ค่อยแบบว่ากันก็ได้ว่าแบบเออถ้าอยากได้หนาขึ้นอะไรเงี้ยรอบต่อๆไปก็สามารถให้มันแบบหนาขึ้นได้นะคะ
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็ปังก็ฝังสีขอบตาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนแรกอะคิดไว้ในใจว่ามันอยู่ใกล้ตาใช่ไหมน่าจะเป็นอะไรที่เจ็บมาก แต่คือเอาจริงๆแล้วอะรู้สึกเจ็บแค่นิดเดียวมันไม่เจ็บเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะเมื่อกี้ส่องกระจกแล้วคือชอบมากคือพี่ดีมอะค่ะเขาคือมือแบบดีมากคือสักแบบเส้นเล็กนิดเดียวดูเกาหลีเป๊ะมากชอบมากเลยค่ะ คือถ้าถามจริงๆว่ามีอะไรเจ็บไหมอะถ้าสำหรับปางว่าไม่มีอะไรเจ็บแต่ถ้าถามว่าอะไรเจ็บสุดปางคิดว่าสักปากเนี่ยน่าจะมีความรู้สึกจี๊ดๆมากสุดแล้วแต่ก็เป็นความเจ็บที่ทนได้แต่ก็อย่างว่าเนาะถ้าอยากสวยเนี่ยก็ต้องอดทนนิดนึงนะคะอยากให้ทุกคนนะคะลองเข้าไปดูรีวิวที่ IG Master Dream ก่อนก็ได้เนาะเพราะว่าเขาอะก็จะมีรูปทรงไม่ว่าจะเป็นคิ้วขนตานะคะหรือว่าสีปากต่างๆเนี่ยให้เลือกนะคะปางมองว่าคือถ้ามาที่เนี่ยทำทุกอย่างไปเลยจบตื่นมาสวยเลยอย่างเงี้ยดีกว่านะคะก็ฝากร้าน Master Dream ไว้ด้วยนะคะทุกคน
โอเคนะคะ สวยครบจบจริงๆ
จริงค่ะ จริงแม่
จบแล้วนะ ไม่มีอะไรให้ทำแล้วนะคะ ที่ร้าน Master Dream แห่งนี้ก็คือคุณปางเหมาบริการเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ้าวเหรอคะ